ค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ The Sims Free Play กันอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำ quest บ้านผีสิงกัน เดี๋ยวเราจะไปเรียกคุณริวจิตสัมผัส แล้วก็เซนสุนัขสื่อวิญญาณมาเป็นตัวประกอบด้วยนะคะ เฮ้ย ไม่ใช่แป๊บนึง ค่ะอันดับแรกนะคะ เขาให้ส่งซิมไปที่ปาร์ค กดใช้ซิมผู้ใหญ่นะ มาค่ะ ต่อไป กดที่ห้องน้ำสาธารณะ มี toilet ก็รู้เรา เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดอัน ค่ะ จากนั้น ขอให้เรากลับบ้าน เดี๋ยวเราจะตัดต่อไปเลยนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูหนาว snow เห็นเขาบอกซานตาคลอสจะมาแจกของในเร็วนี้ ก็เตรียมตัวรับของเลย อ่ะ นี่ตัวนี้นะ ที่มันขึ้น ที่มันขึ้นฟรีแล้ว มันมีอยู่ มีรูปผีอยู่อะ จากนั้นขอให้ทำอะไรต่อ กดที่รูปภาพ เราจะมาดูซิมกันนะว่าจะมีรูปภาพไหม อ๋ออ๋ออ๋อกลัวกลัว กลัวขนาดนั้นเลยเหรอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป กดที่เครื่องทำน้ำชา ไม่เป็นไรเราไม่กลัว เพราะว่า เรามี ลูกกวาดวิเศษอยู่ มันเกี่ยววะวะ ค่ะ เอาเลยกดตีเลย วางก็แล้วกัน กดที่เครื่องทำน้ำชา เลือกอันนี้ ค่ะ ต่อไป กดชักโครกที่บ้าน เลือกอันนี้ ใส่ไม่คุยชักโครก กดเรียกให้ซิมมาที่สวนสา เอ้ยเดี๋ยว กดรูปภาพที่ติดฝาผนัง ข้ามอีกแล้ว ตายคุยกับรูปภาพ อีนี่กรีดซะมั่ง อ๋อไม่กรีด คุยเก่ง ใช้ได้ใช้ได้ กดเรียกซิมไปสวนสาธารณะสี่คนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เรียกมาสี่คน ก็จะเป็นอันผ่าน quest ไปเลย แล้วก็ เขาบอกให้กดกล่องกระดาษที่อยู่ในสวน เลือกอันนี้ ค่ะ ต่อไป กดที่กล้อง อ๋อนี่ไง คือในซิมมันจะมีงานให้เราทำเยอะอะ อุ๊ย อะไรอะ อุ๊ย ค่ะ เขาบอกให้เรากลับบ้านค่ะ เราตัดต่อ เขาบอกให้เรากลับบ้าน เราตัดต่อเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรากลับมาค่ะ เขาบอกให้เราซื้อ ซื้อรูปภาพติดผนัง อืม อันนี้เนี่ย เอาไว้ห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องไม่ค่อยมี ต่อไป บายสกี้ กดซื้อชั้นวางหนังสือที่มีสัญลักษณ์รูปผีอยู่แยะ อยู่หมวดไหนวะ เดี๋ยวนะ ค่ะ ต่อนะคะ หาหนังสืออยู่ อยู่ในหมวด living living room ค่ะ ก็วางไปเลย ตรงไหนก็ได้วางไปเถอะค่ะ ต่อไป เขาบอกให้เรากดที่ชั้นวางหนังสือ เลือก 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 อันนี้ หนังสือผีโรคจิต กดซื้อโซ่ โซ่ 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 หมวดอะไรเอ่ย อืม หมวดนี้เจอละอย่าบอกให้เอาเสื้อรักตัวเองไม่เอาไม่อยากตาย ต่อไปกดที่โซ่ ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น คุยกับโซ่ ค่ะ เป็นอันผ่าน quest แล้วนะคะ ก็ เตรียมตัวเจอกิ๊กคนชราต่อไปได้ สวัสดีค่ะ